แดด
ว่าไง
เรามาถูกทางใช่ไหมครับ ไม่เห็นเจอต้นไม้วิเศษสักที
เรากำลังเดินทางไปทางทิศเหนือ ซึ่งมันก็ตรงกับจารึกที่ปฐพีเคยอ่านให้ฟัง พ่อมั่นใจ ว่าในอีกไม่นานเราจะต้องเจอต้นไม้ต้นที่5อย่างแน่นอน
ถ้างั้นเราก็ เดินทางต่อเถอะครับ
ไป
นี่ครับภาชนะ ถ้าเหนื่อยเนี่ย บอกผมได้นะครับ
ทำไมคะ คุณจะแบกฉันเหรอคะ
ถ้าสำหรับคุณนาตาชาเนี่ย ผมสามารถแบกคุณได้ทั้งวี่ทั้งวันเลยนะครับ
คุณนี่ขี้โม้จริงๆเลยนะคะ
จริงๆนะ อ้าว ผมพูดจริงๆนะ ทำไมอ่ะ
โอ้ยเดินไม่หยุดเลยเนี่ย คนเรามันเหนื่อยเหนื่อย นี่จานอ่อนไอ้พวกเขาเนี่ยก็จะรีบตามควายที่ไหนเนี่ย ฮะ พักด่วนดีกว่าผมง่วง หิวน้ำแล้วเนี่ย
นี่ เองอย่าเรื่องมากนะไอ้หิน เอา นี่น้ำ
โอ้โห
เดินนิดเดินหน่อยแล้วก็
ว้าย
กินหมดแล้วมั้ง
ยังไม่หมดยังเหลืออยู่โอ้แต่ห่วงน้ำแล้วดิโอ้ เอารีบไปดิรีบไปเอาแกงอ่อนแล้วนะไม่ไหวเลยใช่ไหมแก่แล้วเดินไม่ไหวรีบรีบเลยดิรออยู่เนี่ยโอ้
นี่ไอ้หิน เอ็งว่าข้าแก่ไงวะ
โอ้โห
ฮะ นี่บุญคุณเนี่ยน้ำให้เองกินนี่เคยคิดสำนึกมาไหมหัวมึงเนี่ย ข้าไหมล่ะวิ่งไหวไหมตามผมแล้วกัน
เฮ้ย ต้นไม้วิเศษนี่ เจอแล้วเจอแล้วด็อกเตอร์
นั่นมัน เสียงในอ่อนกับหินนี่
หรือว่าพวกนายอ่อนจะเจอต้นไม้วิเศษ
งั้นตามผมมาครับ
มาเลยทางนี้ครับทางนี้อยู่นี่ครับด็อกเตอร์
พวกเขาอยู่นั่น
นี่แหละครับด็อกเตอร์เราอยู่นี่ครับ ผมนั่นแหละเจอครับ <laughs> เจอแล้วครับ นี่ครับ
ไหน
ต้นไม้วิเศษ
ใช่ ต้นไม้วิเศษจริงๆด้วย
แปลออกไหมคะพ่อ
พ่อแปลไม่ออกลูกเพราะว่าตัวอักษรมันเก่ามากอะ แต่นี่ถ้าปัตภีอยู่คงดีนะเพราะว่าเขามีกระสุนยิงเขาน่าจะอ่านออก
งั้น ลองให้คุณสินธุอ่านดูไหมคะ
ก็ดีนะลองดูสิพวกเร็ว ลองอ่านได้หน่อย
ถ้าในพื้นที่นี้มีน้ำอยู่เนี่ย ผมน่าจะใช้กสิณ สื่อสารกับก้อนหินได้
โอเคลองดู
ผ่านแนวป่าขุนเขาแสนกว้างใหญ่ มีเส้นทางขวากหนามและพงไผ่ ล่องเรือไปข้ามสมุทรแห่งชะตา
หมายความว่ายังไง
แสดงว่า เราต้องค้นหาแม่น้ำเพื่อที่จะข้ามไปหามรกตสีแดงใช่ไหมคะ
แล้วแม่น้ำมันอยู่ที่ไหนอะ
เดี๋ยวครับทุกคน ผมได้ยินเสียงน้ำครับ ทางนี้ครับ